เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมไฟดับอ่ะ
เฮ้ย ถล่มมัน ไพลิน ล้อมมันไว้
ปล่อยคุณไพลินไป แล้วแกมาสู้กับฉันตัวต่อตัว
ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษอย่างนั้นเหรอ <laughs> คิดแล้วมันน่าขำสิ้นดี นี่ กูรอเวลานี้มานานแล้ว กูจะแก้แค้นมึงให้น้องกู กูไม่คิดเลยว่ามันจะถึงเร็วขนาดนี้มึงตายซะไอ้ธนู
คุณไพลินหนีไปเร็ว
เจิด
คุณไพลิน หนีไป หนีไป
มึงเป็นใครวะฮะ ถึงกล้ามาขัดขวางกูอะ ฮะ กูขอดูหน้ามึงชัดๆหน่อยได้ไหม ไอ้เพชรแดง
โถ่เว้ย พลาดอีกจนได้
ตอนนี้หนูปลอดภัยแล้วนะ กลับไปหาพ่อกับแม่ของหนูได้
หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูลาแล้วนะคะ
เกิดเป็นคนใจกล้าเกิดมาท้าความตายเป็นยอดคนผู้